ปอดใหญ่ครับครับ ว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ย
ก็เข้ามาเยี่ยมน้าวัลย์นะครับน้าวัลย์น้าวัลย์นะครับสวัสดีครับครับผม
ครับผม เออพี่น้องครับ ปลาคอปลาคอยักษ์ ป้าผมมามีสองแน่นอน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่อันนี้ก่อนกล่องมันอันนี้ครับ บ่ได้อัน บ่ได้ตั้งใจสิสิยิง บ่บ่ได้ตั้งใจเฝ้าครับเพราะว่าผมมานั่งตาไอ้ นาวิทย์ครับผม เบิ้ง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กล่องไหม โอ้กล่องบ่ตรงเด้อครับต้องขออภัยเด้อพี่น้องเลย มันบ่ได้ตั้งใจสิยิงครับ โอ้ยเดี๋ยวแนวแนวใดโอ้ยนี่ โอ้แต่ว่าพันครับผม ปลาคอยังมาตัวใหญ่ครับเดี๋ยวปลาคอหรือปลาโดวะ เออใหญ่แห้งเลย ปลาคอหรือปลาโดครับ โอ้ย โอ้ติด โอ้ติดแต่เศร้าเลย พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งก่อนเด้อครับนั่น นั่นครับ นั่นครับผมปลา ผมว่าปลาคอหรือปลาโด มอดใหญ่แห้งอยู่เลย ให้มันปลาคอตัวนี้ก็สองโลเด้อครับนี่ อยู่ซื้อร้อยขึ้นมานี่แม่ คูลูคูลูนี่แม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมมันซ้ำเอาปลาขึ้นมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเด้อครับต้องขอโทษขออภัยเด้อมันบ่ได้อัน อันนี้มันบ่ได้อัน บ่ได้เอาไอ้หมวกแบบที่ว่าติดยิงกลางคืนมา โอ้ย เดี๋ยวยิงเอาปลาขึ้นมาก่อน เออนี่ขึ้นมาแล้วพี่น้องปลาโคตรปลาคอฮู้ฮู้ใหญ่เอี้ยง ปอดใหญ่ครับครับ โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเทียบให้เบิ่งกับกระบอกสองนิ้วบัดที่นี่ อืดขาวจั๊วเลยปลาตัวนี้ นี่ฮะ เออเบิ่งกระบอกสองนิ้ว <laughs> โอ้กระบอกสองนิ้วน้อยไปเลยครับ ป้าดโถ่ ยิงเขาดีเลยยิงเขาคอเลยโกกคอเลยครับเนี่ย ยิงเขาดีเลยนี่ แจ๋วเลยครับโอ้หมานแต่เศร้าครับผมสุดยอดหมานหมานอีหลี <laughs> ป๊าดโคตรใหญ่อะ มันยังมาอยู่สี่เนี่ย ลอยกูลูกูลูขึ้นบ้านปลาโด เดี๋ยวครับหมาน คุณตัวนึง แล้วไปมันหมานพี่น้องหมานเนี่ยแล้วเว้ยดี ครับก็ สวัสดีเด้อนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกก็แล้วก็ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเด้อนะครับผม ทีนี้ผมก็ วันนี้มีนัดกันกับ นาวิทย์นะครับแล้วก็น้าสุธานะครับ จะไปเยี่ยมน้าวันเด้อนะครับจะไปเยี่ยมน้าวันที่บ้านนะครับเพราะว่าน้าวันอ่าเมื่ออาทิตย์อ่า ที่ ที่ไหนนะผมจำไม่ได้ที่ที่แล้วนู่นนะมั่งนะครับที่น้าวันออกหมายนะครับคือจะบึ่งมาหาพวกผมเนาะทีนี้ระหว่างทาง ประสบอุบัติเหตุก่อนเนาะนะครับทีนี้ก็เลย นัดกันกับนวิทย์กับนสุธาเนี่ยจะไปเยี่ยมนวันนะครับว่าเป็นอาการเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว ระหว่างตอนนี้นะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยนวันจะไปหาหมอนะครับไปหาหมอก่อนนะครับระหว่างไปหาหมอพวกผมก็จะเลาะยิงปลาเล่นๆรอนวันนะครับเดี๋ยวนวันกลับมาจากโรงพยาบาลเราก็จะเข้าไปหานวันที่บ้านเด้อนะครับระหว่างช่วงนี้ก็หาเลาะยิงปลาไปก่อนครับตอนนี้ผมรออ่านสุธาและก็นวิทย์อยู่นะครับผมอยู่แถวๆหัวถนนเด้อนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับผมไปมันหมานครับนี่ครับผมแต้มแรกเดี๋ยวผมจะให้ดู เออปลาช่อนใหญ่ครับ ใหญ่กว่ากระบอกสองนิ้ว <laughs> ผมว่ามีโลครึ่งบวกครับผมโอ้ขาวจั๊วะครับเนี่ยกำลังนั่งอยู่เฝ้าๆอยู่ยังไงก็ไม่รู้ลอยขึ้นมาผมนึกว่าปลาชะโดครับ <laughs> ใหญ่จัดหมานครับหมานมากเลยดิจัดไปมันหมานครับพี่น้อง เฮ้เฮ้เฮ้ทำไมน้ำขุ่นจังเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม เฮ้ยหน้าเบิ้งฮ่าฮ่า เอ็ง โคตรใหญ่อ่ะ เอ้
เกือบสองโลแปดมีแน่
โอ้ยซ้ำซ้ำซ้ำมันจะใส่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแง่งอย่าเพิ่ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นแล้วผมไปยิง ผมเห็นคือเขียวขึ้นเอ้าผม
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งสู่มันได้อย่าสู่มันได้นะ
เอาเอาเอา
จักมันสึกยังไง
ไปฮอดพุ่นแล้วนะ
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยน่าใหญ่มันไปไกลไร
รอซ้ำรอซ้ำ
พี่ พี่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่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  พี่ เฮ้ย เฮ้ยโอ้เขียวเขียวเลยวะ เจ้า
นั่นน่ะเขียวเป็นบ่นั่นน่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวซ้ำไปนะวิทย์ก่อน เฮ้ยบอกเพื่อความชั่วความชั่ว ไม่เอา ขาดบ่ เฮ้ยอย่าอย่าเฮ็ดให้ใจเสียอย่าดึงอย่าดึงบ่ต้องดึงบ่ต้องดึงบ่ต้องดึงนะวิทย์ เดี๋ยว อย่าดึงอย่าดึง อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงให้มันขึ้น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนั่นนั่นยุ่มยุ่มอยู่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
อยู่นี่ละ อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ใจเย็นเดี๋ยวมันก็คืนเดี๋ยวมันก็คืนใจเย็นล่ะใจเย็นล่ะใจเย็นเย็นเฮ้ยค่อยๆหุ่นหุ่นหุ่นใจเย็นเย็นใจเย็น
ใช่ล่ะ พันเลยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไงเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
ใจเย็นใจเย็น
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 ง่ายอยู่ง่ายอยู่
ใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวใจเย็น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  เฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้นไปพุ่น
ว่ามันอยู่นี่ละ มันอยู่ตรงนี้ละใจเย็นเย็น ว้าว นี่ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเลยเออเป็นไหน
เอาถึกเอาถึกเอา
เออ ถึกถึกตัวเอ้
เอา
เรียบร้อย โอ้ถึกสามคนเลยเออ
ก็ถึก
เอาถึกป่ะ
ผมก็ถึกพันเชือกเขา
เอ้ย เออเอ้ยเรียบร้อยแล้วเอ้
พันเชือกเขาผมก็ถึกเอ้
ยโอ้นวิทย์มันหมานโอ้ไข่เต็มท้อง
ย อุ้ยอ้วนอู้
โอ้ไข่เต็มท้องแล้วมั้งนี่ โอ้
ผมเห็นขึ้นแล้วผมผมไม่ยิ่งเหรอผม
บอกผม
ผมขึ้นผมยืนใกล้เห็นเขียวเอ้าขึ้นหรือวะ
เอามันถือดีอยู่ตัวนวิทย์น่ะ
เอ้า
เออ
ถือดีอยู่เขาเขางามเลยล่ะ
เออ
อืม
ผมยิงพิษ
มันคนละโตกันบ่
ตัวเดียวกันไหน
คนละโตกันบ่บ่ลูกลูกผมมาออกมาออกมาซ้ายเด้
บอตัวตัว บอแมน
เด้
แต่ว่ามันขึ้นจี๊บจังซี่ลูกผมออกมาซ้าย
ตัวเดียวกันมัน
มันมันคนละตัววะ
มันหันหน้ามาหาผม มันหันหน้าไปนี่นวิทย์ยิงยิงเสียบนี่
แม่นบ่
เอา
แม่นบ่
แมน
เอา
แมน
แต่ว่าแต่ว่ามันคือเขางามสิสันนี่ของนาวิทย์เขานี่
แมน
อันนี้ของนาวิทย์อันนี้ของผม
แม่นบ่นี่ของผมอยู่นี่ เนี่ยของหน้า
อ๋อบ่ อ๋อของของผมคนละฟัง
เนี่ยของหน้าอยู่นี่ อยู่คนละฝั่ง
โอ้เนี่ยของนาวิทย์กับเขาดี เนี่ยของผมเขานี่คนละฟังเอามันหมาเลย
เอาของผมมาเข้าบ่นี่
มาแล้ว
นาวิทย์โชว์แน่โชว์แน่โชว์ผลงานแน่เอ้ยนี่เขียวๆมากครับ นี่เพิ่นมาอยู่หล่องยังเสียบ่บ่พลาดครับบางนี่เออบัวดาเอ
ใส่สามใส่สามใส่สามไหมเนี่ย
้ ย สามบวกสามบวก
สามบวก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 สามสามบวกสามบวกบวกบวก
โอ้บึงทองแล้ว เป็นตะไคร่เต็มท้องเอ้ยไปแล้ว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 โอ้ยจีบสวยเลย
ไหน
ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มานี่แท้โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 อย่าเข้าไป เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนู่นอีกลูก ไหนอะ
เอ้ยดาวิดดาวิด เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ถึกดีป่ะ
เอ้ยโดนดีไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ยกี่โกงยังไง สามลุมหนึ่งโอ้ย
ไม่โดน
เรียบร้อยโดน
เฮ้ย
โอ้ โอ้ขึ้นเขียวๆเลยไม่ได้เปิดกล้องโอ้ยถือได้กลัวยิงกลัวไม่ทันก็เลยฟ้าวยิงไปเลย
เอายิงเลย
ฟ้าวยิงเลยครับฟ้าวยิงเลยเอ้ยโอ้โหเรียบร้อย มาสุดท้ายวันหน่อยวันหน่อยครับ ดีดีดี
ฟาแล้วเฝ้า
แก๊งนี้มัน
แก๊งขี้โกงนี่แก๊งสามลุมหนึ่ง เออ
วนไปวนมา
มันไม่มีที่จิบเนาะมันเลยมาจิบอยู่ใต้กอนี้ เออ เออใส่สวยใส่สวย ตัวนี้กับตัวของนาวิทตัวไหนใหญ่กว่ากัน
ตัวนวิทย์ใหญ่กว่านิดนึง
อ๋อ
สองนาง
อึ๊บเอา เนี่ย โอ้สู้ของนาวิทไม่ได้ของนาวิทตัวใหญ่กว่า นี่
ยอดครับ
โอ้ยโอ้ยโดนหมดเลยนี่ โดนหมดเลยสามคนโอ้มันมานครับอันนี้เป็นของแต้มนี้เป็นของผมเนาะเออ
ผมยังศูนย์อยู่นะครับพูดดังไม่ได้อายเขาเฮ้ย
น่า
เออนวิทย์นำไปแล้วครับนภัสนำไปแล้วนะครับส่วนผมนี่ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
เออ
อันนี้เรื่องของน้าสุธาใช่ไหม
เริ่มแหลม
ใช่
เอ้ยใจเลยอ่ะ
งอไปแล้ว
เออมาดูสองคนนี้ทำอะไรครับ
งอไหม
โอ้ยปลาก็ไม่มีนะครับ สำหรับ เพราะช่วงนี้รู้สึกว่ากำลังเดือดเหลือเกินเนาะสองชายแดน ช่วงชายแดนรู้สึกว่าจะเดือด เราคนอีสานใต้เราก็ต้อง ฝึกไว้ก่อน เผื่อยามคับขันนะครับผม
ตอนนี้ลบลบลบกับปลาไปก่อนครับ
ลบลบลบกับปลาไปก่อน ถึงเขาจำเป็นก็
ไปตัวมันครับผม
ถึงเวลาก็ไกลตัวใครตัวมันได้ อ่ะเดี๋ยวอยู่นี่อีกสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปหานาวันละสิบโมงแล้ว ใช่หรือเปล่า เฮ้ยใช่ด้วยนี่นี่นี่ <laughs> นี่ไงนี่ไงถึงแล้ว นี่นี่ จำรถคันนี้ได้ ถึงแล้วถึงบ้านนาวันแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้นาวันมาดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ดูดู นาเข้าไปอีกก็ได้นะ นู่น
สวัสดีครับนานา
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
เออ กว่าจะมาถึงได้ลงแล้วลงอีก
ต้องต้องต้องถือปลาเลยนะ ต้องถือปลาแล้ว
เฮ้ย
เอาไปถึงบ้านเลยเหรอ
อืม
นิดนึง
ครับเข้ามานั่งก่อนครับ
เฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะเป็นยังไงบ้าง อาการโอ้เดี๋ยวของ ของเยี่ยมมาก่อน เออมาถึงบ้านนะวันแล้วครับมาดูอาการนะ เป็นยังไงบ้างเนาะ เออ
วันนี้เราก็ เยี่ยมนวันนะครับบ้านนวันนะสวัสดีครับนวันครับ
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวนะนะนวิทนวิทช่วยหน่อย จะล่วงจะล่วง
เอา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 เล็กๆน้อยๆครับ
เออเออ อันนี้อันนี้ก็คือ
ทีมงานเลยทั้งหมดเลยนะ
ของทีมงานเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับทีมงานทุกคนเลยครับขอบคุณครับผม
ครับผม เอามาเยี่ยมเอามาเยี่ยมน้องวันนะครับนี่ <laughs> ของกินนี่ยังไม่หมดเอ
ขอบคุณมากครับนะ
ครับผม
หายไวๆนะครับหายไวๆจะได้ไปออกหมายเดียวกัน เออเร็วๆ โอ้แต่ว่าบ้านน้าวันก็อยู่ลึกมากเหมือนกันนะ
ถึงไม่อยู่ครับ
เลยไปนู่นแล้วมีคนบอกให้บอกมีคนบอกให้เรียกกลับมาก็เลยกลับมา <laughs> เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ น้าเขาเรียกน้าวันว่าอะไรนะ
มูบีน
เออมูบินมูบินมูบิน
มูบีน
ยังไม่หมด
อ่า อันนี้กับข้าวเที่ยงเรา
ครับผม
กับข้าวเที่ยงเรา
นะครับผมวันนี้ก็ หลังจากที่เรายิงปลากันเสร็จเนาะนะครับประมาณสิบโมง อ่าทางทีมงาน ก็เข้ามาเยี่ยมนวันนะครับนวันนวันนะครับสวัสดีครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ขอให้นวันหายไวๆเด้อนะครับแล้วก็เอาของมาเยี่ยมนวันเนาะนะครับทีนี้นวันก็ต้อนรับอบอุ่นมากครับผมก็
ครับ
ครับผม
มีน้ำยาขนมจีนเนาะนะครับ
ไม่ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืน
<laughs> ทำไมทำไมไม่ได้นอน
ขนมจีน
อ๋อทำขนมจีนนะครับผมทำขนมจีนไว้รอพวกผมเนาะพวกผมมาดูอาการนวันเนาะซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ช่วงออกหมายนะครับทีนี้ก็คือนัดกันกับนวันไว้นั่นแหละว่าจะไปยิงปลากันที่ หลังราชภัฏทีเนี้ยก่อนระหว่างทางที่นวันเดินไปเดินทางไปหาพวกผมประสบอุบัติเหตุนะครับเพราะว่า โดนขาตั้งเนาะขาตั้งโดนโดนโดนตรงตรงอ่าตรงเท้านะครับเพราะว่าตอนเอารถลงยังไงผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ทีนี้มันพลาดแล้วก็
ใช่ครับขาตั้ง
ทำไงได้นะครับก็เข้าโรงพยาบาลก็รักษารักษาก็อักเสบกับแผลแผลก็ถือว่าเยอะมากนะครับก็
เยอะมากเยอะมาก
น่าจะได้พักฟื้นตัวน่าจะราวๆสองสามเดือนนะครับ
เป็นเดือน
ครับผม
ทีนี้ก็ พักใหญ่นะครับกว่าจะได้ออกไม้เดียวกันนะครับทีนี้ก็พวกผมก็ขอให้อานาวันหายไวๆเนาะนะครับผม
ครับผม
ครับผม
ทีนี้ก็มากินข้าวกันครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวจะไปลุยต่อครับผมนี่ก็อยู่บ้านนาวันนะครับก็มีครบทีมนะครับมีนาสุธา
ครับ ครับผม
สาราซอกราวนะครับอันนี้ก็นวันนะครับ
ครับผมครับ
นวันนวันพานมัจฉาเด้อและก็นาวิทวิทันสาครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมไปเลยกินข้าวกันครับผม
ลุย ครับลุย
ก็
น้ำปลาคน
<laughs>
โอ้
ขอบคุณครับ แก้วน้ำไว้ข้างหลังก็ได้
น้ำ น้ำ
ก็ วันนี้ก็จะ กลับบ้านกันแล้วนะนะครับผมหลังจากที่มาเยี่ยมน้าวันแล้วนะครับ น้าวันเองก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับเนาะนะครับทีนี้พวกผมก็มาดูอาการน้าวันเนาะมาให้กำลังใจนะครับเพื่อจะได้ มีกำลังใจหายไวๆนะครับจะได้ไปออกหมายด้วยกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้ผมกับน้าสุธา
ครับผม
นาวิทย์ก็จะกลับบ้านแล้วแล้วก็จะขอลาน้าวันไปตรงนี้เลยนะน้าวันพวกผมกลับบ้านแล้วนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับขอให้หายไวๆนะครับผม
หายไวๆนะครับ ครับผม
จะได้ขิงกันต่อนะพี่รอขิงอยู่ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ หลังไทเอโร่กัน
ไทโร่สาวๆเอ้ย
อ่าโอเคนะครับผม อ่า ไปกันครับผม ไป ต้นไม้ด้วย ผมตาไม่ค่อยดีนะผมต้องขึ้นต้นไม้ครับ ผมเจอแล้ว เจอตัวแล้วสามตัว นี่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  เดี๋ยว นี่นี่ฮะ ลองเห็นไหมครับนี่ สองตัวไม่ค่อยตัวเท่าไหร่ น่าจะมีแต่ไซส์นี้อยู่เนาะ นวิทย์ได้ไปหลายตัวแล้วเนาะแต่ว่าของเรานี่ยังไม่เห็นปลานะครับผมตาไม่ค่อยดีเลย ก็เลยมาขึ้นต้นไม้นะอ้าวว่าจะพูดไปแล้วหายไปแล้ว โอ้นุ่นตัวนึงนู่นนู่นนู่นนวิทย์นู่น เห็นไหม นี่อยู่ใกล้นวิทย์ตัวนึง เฮ้ยมันตัวใหญ่แค่ไหนนี่อ้าวสายวิ่งแล้ว ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่ไหนเนี่ยฮะ โอ้ยลูกป่าพันป่าเฮ้ย โอ้นุ่นกำลังลอยมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นั่นก่อนอย่าพึ่ง เฮ้ยตัวนั้นก็ไม่โตเหมือนกัน อืมไซส์นี้ครับมีแต่ไซส์นี้เออลูกปลาพันปลา นี่ปลาเค็ม แพหลังถอดลวด ไม่ต้องคั่วเกล็ดเปลือง เดี๋ยวเสียของไม่ต้องคั่วเกล็ดใส่นี่ ไซส์นี้ไม่ต้องคั่วเกล็ด กินได้หมดทั้งเกล็ด ไปแล้วไปแล้ว เป็ดกับเบิดเปิดพอดีเด้เดี๋ยวนี้ เฮ้ย กระโดนอยู่ โดน โอ้ตัวใหญ่พอมาเออจังสีไข่อยู่เด้ แบตกระเบิดพอดีเด้พี่น้องครับ <laughs> พูดน่ะ เออใส่นี่นะไข่ ใส่นี่พอยิ่งอยู่นี่ฟื้นเหลือ <laughs>
ตัวใหญ่ตัวเล็กรู้แต่ว่า เห็นแต่ดำๆ ดูสิ โอ้ใส่ปลาเข็ม <laughs> เออ แต่ใส่ปลาเข็มครับ ได้ทอดปลานิลน้อยเราวันนี้ อืม เอ้ย ปลาช่อนก็ไว้ทำอย่างอื่น แต่วันนี้ทอดปลานิลน้อยไปก่อน เนี่ยเออมันจะใส่นี่หรอมั้ง โอเคนะครับเดี๋ยวยิงปลานิลตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับผมเพราะตอนนี้มัน นี่นี่นี่อยู่หน้านะวิดีงาน เฮ้ย โคตรแตง เฮ้ยโดนโดนโดน โดน โดนวะ โดนวะ
ลงไปต้องโดนเลย โดน
คือยังโดนนี่
โดนโดน
เอาไม่โดนไม่โดนโอ้ยตาย น่าจะเฉียด
โดนโดนโดนเนี่ยวิ่งย้อนมาเนี่ยโดนเนี่ย
ผลงานก็ตามนี้เด้อนะครับผม นะครับสามคน นี่นะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจมายิงปลากันนะครับก็มาเล่น อ่าล้อเล่นล้อยิงกันไปเรื่อยนะครับ ก็คือเป้าหมายของเรามาเยี่ยมนะวันเดอร์วันนี้นะครับแต่ก็ยังหมานอยู่ครับผมพอได้กินพอได้ทานอยู่ นี่ปลาช่อนใหญ่ผมโอ้ใหญ่มากครับผม นี่ปลาชะโดนั่น นี่ของนาวิเดอร์นะครับสองตัวนี้อันนี้สองตัวนี้ของผมนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะผมสำหรับวันนี้
โอ้คนแม่คนอบอกพอ
ก็ผลงานวันนี้นะครับเป็นผลงานแบบไม่ได้ตั้งใจเนาะนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ตั้งใจไปเยี่ยมนวันกันนะครับ
ครับผม
ทีนี้ ก็ไปดูอาการนวันก็อาการนวันก็ดีขึ้นตามลำดับครับสำหรับ อุบัติอุบัติเหตุที่มาเลาะยิงปลาแถวแถว อะไรนะ
บางบ่อ
จะบางบ่อแถวอะไรเขาเรียกอะไรตรงนั้น
แปลงยาว
แปลงยาวครับผมเนาะนะครับก็ประสบอุบัติเหตุขาก็
เป็นยาว
มีแผลมีอะไรนะครับตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ก็เดี๋ยวก็หายนะครับผมรักษาตัวอยู่นิดนึงแต่ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยเออไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีนะวันในคลิป สักระยะหนึ่งนะครับผมประมาณ สองสาม เดือนนู่นแหละ
ร้อยแผลหาย
รอให้แผลหายก่อนนะครับผมสำหรับผลงานวันนี้ก็มันหมานเหมือนเดิมครับ
โอ้โหโดนเลยครับ
เนาะนะครับ
อันไหนไปช่อนไหนไปชะโดครับ
อันอันนี้นะนี่ก็ตัวมันเท่ากันครับผมนะถ้าท่านไหนอยาก รับชม คลิปนะครับนี่ช็อตยิงปลาชะโดตัวนี้นะเข้าไปรับชมได้กับช่องวิทย์หันษากลับเนาะนะครับผมทางช่องช่องทางเพจแล้วก็
นาวิทย์
YouTube นะครับสำหรับของน้าสุธาเนาะ
ครับผม
อยากเห็นคานเวียง นะครับ
คานเวียงคลานเลยครับวันนี้
มา
คลานเวียงคลานตามคันครับ
อยาก อยากเห็นช็อตยิงของคานเบี่ยงของน้าสุธานะครับก็เข้าไปรับชมได้ในช่องสายล่าสกลา
ครับผม ซ้ำทุกช็อตครับถ้าใครยิงโดนเมื่อไหร่เราเจอซ้ำครับผม
มีทีมงานก็ดีแบบนี้แหละครับ โอกาสได้ก็เยอะมากขึ้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามทีมงานเหมือนเดิมครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พวกผมขอลาไปก่อนนะครับ
ซ้ำ ครับผม ครับผม
ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามทีมงานด้วยนะครับ มันๆครับผมพอได้กินพอได้ทานอยู่ ถึงไม่ได้ตั้งใจก็ <laughs>